มันบดจากมื่นตามันสิวิ่นไหมเฮ้ย
อืม
ขันมันมื่นตาแล้วมันวิ่นพอก็ พยายามรับไปเราก็บ่บ่บ่ต้องนอนขันนอนขึ้นมันก็สิลุกขึ้นมันก็วิ่นเด้อันนี้
อ๋อนั่งเหรอคะ
นั่งนั่งโดนเติบเมื่ออาการมันแล้วก็นอนลงจังสินะแล้วก็ลุกขึ้นติ้งไปมันก็วิ่นเด้
อ๋อ
ว่ามันมันต้องเป็นไปได้สิ่งมันนี่เพราะว่ามันมันวิ่นเนี่ยมันกันขันมันมีอาการวิ่นคักๆลมขึ้นมาอย่างไรบัดนี้อ๋อ
จ้าจ้าหลวงตา
นั่นล่ะ อืมนั่นล่ะก็พอเลยว่ามันดีอยู่บอกให้ญาติโยมแล้วผู้ใดนั่นก็เป็นอาการขึ้นหลวงพ่อเบานี่ก็พากันซื้อกินแน่
จ้า
มันก็จะดีขึ้นจะได้ต่อชีวิตเท่าไว้เออ
จ้า
คันว่าพื้นตามปกติชาวบ้านเพิ่นก็ว่าหลวงปู่ซ้ายหลวงปู่ซ้ายแต่ว่าเดี๋ยวนี้พระครูไปโชติรัตนสาร วัดบ้านหัวหนอง หมู่ที่สิบ ตำบลเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น เออพ่อก็ได้เห็นอยู่ใน ในโทรทัศน์บ่
ในโทรศัพท์จ้ะ
โทรศัพท์เนาะ
อ่า
ก็เลยว่าเออคือเป็นยาเขากับลักษณะของคนสิผู้สิวินสิเวียนพอกับวินมาไหม
อ๋อจ้ะ
ตอนนั้นวินอยู่ ก็เลยว่ามันเศร้าได้สองสามมือมันเศร้าวินมาอ้าซื้อยามากินเมื่อยางมันเป็นอีกนะ
ค่ะ
บัดนี้มากับมามันก็เป็นอีกอยู่ที่หันตอนนั้นสองสามมือมา
จ้า
พอยามาหอดพอก็ดีใจ กูล่องยาก็น่าวะ ก็เลยมามาฉัน ฉันได้สามมือสี่มือก็เศร้าเศร้าเศร้ามีอาการคืออาการมันสิวินนี่มันต้องเมื่อยซะก่อน
จ้า
มันต้องมันจะมีตาไล่
เป็นมานานหรือยังเจ้าคะ
ว่า เพิ่งสิเป็น
เอาเพิ่งมีอาการ
แมนปีนี้ละ มันเป็น
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยมาท่านยา ยามันมีสิบเม็ดแม่นวะแผงหนึ่ง
มีสามเอ่อหนึ่งแผงมีสิบเม็ดจ้ะ
นั่นละ กินเบิดสองแผง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันยังเหลืออยู่หันอยู่ประมาณสิบเม็ดนี่แหละ พ่อก็เลยบ้อนฉันอีกดิแต่ว่าเตรียมไว้อยู่เฉพาะว่าหาเกิดมันเป็นขึ้นมา เขาก็ต้องแต่ว่าไปนั่มเวลาไป
จ้ะ อ๋อพกไปด้วย
แมนแสดงธรรมเขาต้องพกไปด้วยพกไปนั่มเบิดเออเวลาไปแสดงธรรมนี่ถ้าว่ามันเกิดอย่างขึ้นมาผิดปกติเขาก็ต้องกิน
จ้ะ
นะ
อ่าหลวงตาเป็นไปแสดงธรรมนี่หมายถึงว่ายังไงเจ้าคะ
เทศเสียง
เทศเสียง
แมน
อ่า
ใช่เสียงนี่นี่เทศแหล่
หลวงตาเป็นนักอะไรนะคะที่
นักเทศเสียง
อ๋อเป็นนักเทศเสียงที่ว่าจะมีชาวบ้านเขามานิมนต์หลวงตาไปใช่ไหมคะ
ใช่
หลวงตามีอาการวิงเวียนเนี่ยมันหนักถึงขั้นไหนเจ้าคะ
มื่นตาขึ้นบ่เห็นอย่างผุนแล้วมันมืดมันมันบ่จากมื่นตามันสิวิ่นไหมเฮ้ย
อืม
ขันมันมื่นตาแล้วมันวิ่นพอก็ พยายามรับไปเราก็บ่บ่บ่ต้องนอนขันนอนขึ้นมันก็สิลุกขึ้นมันก็วิ่นเด้อันนี้
อ๋อนั่งเหรอคะ
นั่งนั่งโดนเติบเมื่ออาการมันแล้วก็นอนลงจังสินะแล้วก็ลุกขึ้นติ้งไปมันก็วิ่นเด้
อ๋อ
ไม่เล่าติง
ตัวไม่ได้เลย
แมน
ค่ะ
ถือว่ามันติงตกบ่ได้จังสินะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ดีแนวหนึ่ง พอดีพอสั่งยาได้พอมากินมันก็ดี ถือว่าเท่าซุมื้อนี่ละ
หายจนถึงทุกวันนี้เลย
แมนบ่เป็นหยังจักเที่ย
ถือว่าหายเลยเหรอหลวงตา
เพราะว่ามันหายละเดี๋ยวนี้
ค่ะก่อนที่จะมีอาการวิงเวียนเนี่ยก่อนหน้านั้นมันเป็นไหมคะ
มันปีนี้มันเริ่มเป็นเทียนอย่างนี่ละเทียที่เป็นนี่ละที่ได้สั่งยานี่ละนี่มันเป็นความจริง
ค่ะ
พ่อก็ว่าสิเอาอยากให้ให้ผู้เขาเป็นให้กิน
อืมค่ะ
เรียตนเขาเจ้า
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เบิ่งคือเฮา
ใช่ใช่
สังเกตเบิ่งแล้วก็คนบ่มั่นใจคนบ่ได้เสียคนไว้ก็มีดิแต่ว่าเฮานี่มันต้องฟังเหตุฟังผลว่าสิเสียบ่เสีย
ใช่ ค่ะ
แต่วันนี้อีกอันนึงกับ คนบางคนเขาเจ้าก็อาจจะบ่มีปัจจัยแม่นบ่
ค่ะ
สำหรับเฮามันพ่อใส่พ่อได้ซื้อได้อยู่สินะ
จ้า
เฮาอยู่วัดอยู่ว่าก็พ่อได้ใส่ ก็ ลองมันก็น่าน่ะนะ
อืม
นี่เราความอยากความอยากเห็นความอยากพอก็เลยดีแล้วเฮ้ย
จ้า อืม ผิดหวังไหมหลวงตา
ไม่ผิดหวังเลย
ไม่ผิดหวัง
เมื่อกันผิดหวังจะได้มานั่งอยู่นั่นติเนาะ
ใช่ใช่จ้าค่ะ
มีมันมีแค่นั้นมันไม่ดีเพราะอยากได้ลูกหล่ะ
ค่ะ
สิ่งที่มันมีคุณภาพ มันก็ต้อง ยอมได้ผล
ใช่ค่ะ
อืม
หลวงหลวงตารู้สึกว่ามันมันคุ้มค่าขนาดไหนคะหลังจากทานไปแล้ว
คุ้มค่าตลอด <laughs> คุ้มค่าว่ามันดีบ่เนาะร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะที่พอว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่ามันมันบ่มีอาการอีกจักเทื่อน่ะแต่พุ่นมาก
จ้า จ้า
กระย่านคือกันเด้อันอาการหมู่นี่พอกระย่านคือกันเพิ่นว่าอันภาพมันเป็นวินเป็นเวียนดูๆน่ะมันสิเป็นหลายๆแนวโลกก็มา
ค่ะ
ปะบ่เอาหน้าวะต้องเอาตัวนี้มากินมันก่อนมันดีแล้วก็คือดีไปเลย นะ
ค่ะ
ว่าสิโทรหาเธออยู่ตอนนั้นก็ได้ ว่าสิโทรบอกอยู่เธอก็โทรมากเพราะว่าเออมันดีอยู่ก็ตอบเท่านั้นนะว่ามันดีเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าพรโทรเข้ามาติดตามอาการนะคะหลวงตาที่หลวงตาต้องทานผลิตภัณฑ์ฉันอ่ายาหมดโทรเข้ามาติดตามอาการปรากฏว่าหลวงตาบอกว่าหายแล้ว
ก็เท่านั้นแหละเนาะมันตัวบ่เป็นเนาะผู้นี้
อ่าแล้วแล้ววันนี้ทำไมยินดีให้พรเข้าสัมภาษณ์คะหลวงตา
เพราะว่ามันหายแล้วก็ยินดีให้ท่านสัมภาษณ์ได้
จ้า
เนาะเพราะไม่ว่าอะไรเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ผลดีแล้วถือว่าถือว่าดีนะ
จ้า ค่ะ
ความหมายนะพอกับปีมันก็เศร้าพอก็เรียกว่าเออของของเฮามันมันดีคนอื่นค่ะถ้าผู้ใดอยากเขาเจ้าก็สิว่าดีคือกันนะ
ใช่จ้า
มันสิต้องถือเด้
ค่ะ
สำหรับมันเป็นแก่วินโดยเฉพาะไปพอว่า
จ้า รู้สึกว่าหลวงตาทานไปแล้วมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมหรือว่ามันแสบกระเพาะไหมคะ
บ่มีหยัง
ไม่มีเลย
จ้ะ
มีแต่รู้สึกว่าอาการเวียนหายไป
มันละหายไป
มันดีขึ้นยังไงหลวงตาอธิบายตอนที่ว่ารู้สึกได้ว่ามันมันดีขึ้น
พอเฮาเฮาฉันมาได้อาทิตย์หนึ่งนี่มันสิ เป็นกระตุ้นที่ว่าเฮาแข็งแรงขึ้นเลยดิ
อืม
เพราะว่ามันบ่ได้มันบ่มีอาการวิงเวียนนี่มันสิมันก็สิปกติเป็นบ่อาการคนนั่นล่ะมันก็ดีไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันมั่นใจในตัวเองนะความหมายนะ
คือคนทานยารู้สึกได้ด้วยตนเองอะไรแบบนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
แม่นแม่นมันรู้รู้สึกว่าเออมันดีแล้วตัวนี้
จ้ะ
ยาตัวนี้ก็เลยเฮ็ดมาเรื่อยๆนะเพราะมันบ่ทันเบิดก็จงไว้ยามันเบิด ถ้าแต่มันเกิดมีอาการแบบนี้ขึ้นเขาก็ต้องได้กินมันอันนั้นความหมายนะแต่ว่ามันก็ดีแล้วเนี่ยมันว่ามันจากเดือนแล้วเธอ
จ้ะ อ่า
เดือนกว่าปะ
ตั้งแต่หลวงทานหลวงตาทานไปตั้งแต่เดือนมกราจนป่านนี้นะคะ คืออันนี้พรก็จะเว้นให้อยู่นะว่าหลังจากที่ว่าหลวงตาทานหายไปแล้วเนี่ยมาถึงเดือนสามเนี่ยว่าหลวงตาจะมีอาการไหม
นั่นละมันมันระบบมีหยังแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
แม่บ่มี
หายกล้าการันตีด้วยคะว่ามันหายจริงๆหลวงตา
หายแล้วเดือนนี้บ่มีหยังบ่มีบ่มีอาการผิดปกติจักอย่าง
ค่ะ
มื้อนั่นเนาะพ่อสิบอกให้ฟัง มื้อมันเป็นที่แรก เพราะว่าพอไปเทศ มันสิมืดหนา
ค่ะ
วันนี้ไปไปทานธรรมะน้ำมูนี่สิ เศร้าใช้สามารถสิบ่ถือไหม
อืม
โอ้โมแม่นเลย
จะตาลายเลยเหรอคะ
มันมันตาละมันมันสิบ่มีมันอ่อนไปเลยเลยเฮ้ย
อืม
มันเพี้ยไปเลยมันบ่ได้หรอกว่าจะต้องหายามากิน ก็พอดีก็พอเบิ่งคลิปนะ
จ้ะ
เลยได้ผลเลยนะ
อ๋อ
ถือว่าเออดีแล้วดีแล้วสนอก
ไม่ผิดหวังเลยเนาะ
ไม่พี่ว่าทั้งความมั่นใจของเขาเด้
จ้ะ
ความมั่นใจว่ามันต้องดี คือวางสิมันก็ดีไปเลยนะ
ตา อยากจะให้หลวงตาบอกกับท่านผู้ชมเพราะว่าส่วนมากลูกค้าที่เขาดูหรือว่าอะไรเนี่ย ส่วนมากจะคิดว่าอาจจะเป็นหน้าม้าหรือว่าเขาจ้างมา
บ่บ่บ่แมนบ่แมน หลวงพ่อนี่ เดี๋ยวนี้คนนับถือบ่หน่อยทั่วว่าเป็นลูกเพิงลูกแค้นพอบ่ละเปื่อหลายพอพอบอกเป็นบ่เป็นดอกแนวสันคือเฮามันมันเป็นคนศีลธรรม มึงเพียงสั่งสลานเบิดเอาเกาล้านกว่านั่นเป็นว่าจะใส่สังเงิน
จ้ะ
นั่นน่ะเพิ่นสิมาเองแต่ว่าเด้อ ญาติโยมก็ดีหรือว่า เออโยมพ่อโยมแม่หรือว่าผู้เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าถ้ามีอาการวินเวียนมือหน้าตาลายนี่คือคือคันวินขึ้นมามันสิอ่อนไปเบิด ให้พากันซื้อยานี่ เค โอ นี่ ไปท่านแน่ อ่า เขาโฆษณาอยู่หันละ
จ้ะ
หลวงพ่อก็เอามาจากนี่ละหลวงพ่อว่ามันดีเพราะว่าหลวงพ่อฉันแล้ว มันดี มันดีมันเศร้าไหมก็สิว่ามันดี